ต้องขออภัยคลิป IM L6 ด้วยครับ พอดีคลิปที่แล้วไม่ได้เอาภาพวิดีโอลงนะฮะ ลงแต่ตอนต้น มาดูวิดีโอนี้กันก่อนนะครับ วิดีโอนี้ก็จะให้ดูการทำ Moose Test นะฮะ ซึ่งเป็นการทำ Moose Test ด้วยความเร็ว 71 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยที่ไม่มีคนขับนะฮะ นี่ก็คือการเริ่มต้นไปแล้วนะครับ นี่คือ Moose Test นะฮะ ซิกแซกแบบนี้ คุณจะเห็นว่าไอ้เจ้า IM L6 คันนี้นะครับ ดูดีๆว่าเขาไม่มีคนขับนะ นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งเป็นการทำ Moose Test นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคทำได้ดีเยี่ยมในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ไอ้พวกระบบเทคโนโลยีแบบนี้ก็อย่าไปไว้ใจมันมากนะฮะ นี่ 71 กิโลเมตรหักหลบซ้ายขวา ส่วนคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะฮะเขาเรียกว่าเดินปูนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นการแบบทำล้อให้มันเฉียงลงเหมือนกับยังหวัง U8 ของ BYD นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็มาสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางแบบนี้ได้อย่างที่เราเห็นในรูปภาพวิดีโอนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีของ IM L6 คันนี้ที่ทำได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับ คุณจะเห็นว่าทั้งล้อหน้าและล้อหลังมันสามารถบังคับเลี้ยวได้นะฮะในการออกจากที่จอดรถแบบนี้นะครับ หลายคนก็ต้องขยับหน้าขยับหลังนะ แต่แบบนี้หมุนไปเลยครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลัง ส่วนรายละเอียดของแบตเตอรี่นะครับในการเปิดตัวของ IM ครั้งนี้นะเขาบอกว่าจะใช้แบตเตอรี่ Solid State SSB ขนาด 900 โวลต์ที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Lightyear นั่นเองนะครับ แล้วก็มีกำลังอยู่ 400 กิโลวัตต์ สามารถเพิ่มระยะทางได้ 400 กิโลเมตร ซึ่งสามารถชาร์จได้ในเวลาเพียง 12 นาที โดยทาง IM นะครับเขาอ้างว่าระยะทางที่จะวิ่งได้ทั้งหมดเนี่ยจะเกิน 1,000 กิโลเมตรตามการทดสอบของ CLTC ซึ่งรถที่เห็นอยู่ในรูปนี้นะครับก็เป็นรุ่น Lightyear Max นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง IM Motor เขาอ้างว่าแบตเตอรี่ Solid State ขนาด 130 กิโลวัตต์ hour ของ Lightyear นั้นจะเป็นแบบกึ่ง Solid State นะฮะที่ผลิตมาในจำนวนมาก ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีความสามารถในการชาร์จที่รวดเร็วเป็นพิเศษ ซึ่งรุ่นอื่นๆก็มีตัวเลือกแบตเตอรี่เป็นแบบ NMC นะครับ 2 ตัวพร้อมอิเล็กโทรไลต์เหลวมาตรฐาน 90 กิโลวัตต์อาวนะฮะ แล้วก็ 100 กิโลวัตต์อาวโดยมีระยะทางการวิ่งตามการทดสอบของ CLTC อยู่ที่ 700 และ 770 กิโลเมตรตามลำดับสำหรับ IM L6 คันนี้นะครับก็เป็นรถรุ่นล่าสุดของแบรนด์เลยนะครับ ซึ่งมีขนาดมิติความยาวอยู่ที่ 4,931 มิลลิเมตร กว้าง 1,960 มิลลิเมตร สูง 1,474 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,950 มิลลิเมตร ส่วนภายในก็จะมีเบาะนั่งเป็นแบบโพโพนะครับ แล้วก็มีแผ่นดูดแม่เหล็กที่ด้านหลังเบาะหน้า ซึ่งไอ้แผ่นดูดแม่เหล็กที่ด้านหลังเบาะหน้าเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาไว้ใช้วางโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ ซึ่งมันจะดูดติดไปเลย นอกจากนี้ก็ยังมีหลังคาพาโนรามิกขนาดใหญ่ เบาะหลังพับแยกได้ 60-40 ซึ่งก็สามารถขยายให้เป็นพื้นที่บรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับนะฮะ NVIDIA นะครับ Orin X Qualcomm 8295 และ LiDAR แล้วก็ยังมีคุณสมบัติที่เป็นนวัตกรรมเช่น Car Lock นะครับแบบหลายมุม ซึ่งก็เป็นการใช้กล้องในตัวสำหรับการบันทึก vlog ในรถยนต์ แล้วก็ City Drive และยังมีเทคโนโลยีติดตามแบบ Dynamic DZT นะครับซึ่งสามารถระบุวัตถุอันตรายด้วยกล้อง 360 องศา และระบบช่วยขับขี่ NOA ในเมือง และยังมีปลั๊กอินระบบนิเวศของ Apple นะครับเพื่อสะท้อนภาพจาก iPhone ซึ่งรถใหม่เนี่ยของ IM L6 นะฮะจะมาพร้อมเทคโนโลยีแชสซีดิจิตอลอัจฉริยะ Vehicle Motion Control นั่นเองนะครับ พร้อมระบบบังคับเลี้ยวล้อหลัง ระบบการสะเทือนแบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ระบบการสะเทือนแบบถุงลมและอื่นๆ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับจะช่วยให้สามารถบังคับควบคุมได้อย่างมีเอกลักษณ์อย่างเช่นเดินปูนั่นเองอย่างที่เราเห็นไปในคลิปวิดีโอ ซึ่งระบบนี้จะใช้ระหว่างทางโค้งแคบๆ และก็การจอดรถแบบขนานขั้นสูง และ IM Motor นะครับก็ถือเป็นความร่วมมือกันระหว่าง SAIC Motor Corporation Group และจันจะ High Tech Park แล้วก็ Alibaba Group นั่นเอง